วันนี้ประมาณเที่ยงวันนะครับที่เยาวราชนะเราก็รู้ว่าเยาวราชเนี่ยคนพลุกพล่านแทบจะทั้งวันทั้งคืนนะฮะ
ครับ
ครับ
ปรากฏว่ามีเหตุการณ์ที่ตำรวจต้องใช้อาวุธปืนยิงสกัดจับคนร้ายนะครับ นี่นะฮะ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นก็คือว่าทางดาบตำรวจมนูมั่นฤกษ์นะครับเป็นตำรวจจากสน.พระพาชัยตอนนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์สายตรวจนะครับออกปฏิบัติหน้าที่ตามปกติกับดาบตำรวจไฉนบัวจำหลัด ตรวจตรงถนนเจริญกรุงปากซอยอิสรานุภาพนะฮะระหว่างขับขับรถมอเตอร์ไซค์ตรวจอยู่ปรากฏว่าไปเจอรถกระบะคันนี้ฮะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนตำรวจก็ขอเรียกตรวจแต่ปรากฏว่าคนบนรถนั้นพยายามเร่งเครื่องหนีนะฮะ เร่งหนีไม่หนีเปล่าเนี่ยพุ่งชนรถตำรวจด้วยรถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจก็ล้มลง
อืม
ดาบตำรวจไฉนก็ได้รับบาดเจ็บแต่ดาบตำรวจมนูนะครับพอรถมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ขึ้นไปแล้วก็ ขับไล่กวดรถกระบะคันนี้นะฮะ
อืม
ขับขับขับตามไปจนไปทันกันบนถนนเจริญกรุงนะฮะแล้วรถคันนี้นะฮะเวลาหนีเนี่ยโอ้โหชนรถคันอื่นยับเลยเสียหายไปสิบกว่าคัน
เออ
อืม
ชนรถเบนซ์ชนรถขายผลไม้ดีไม่ไปชนคนนะฮะ
ครับ
ดาบมนูเห็นว่าโอ้โหถ้าปล่อยมันไปแบบนี้เดี๋ยวมันชนยับแน่นะฮะพอ นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไล่ไปทันใกล้ๆแล้วเนี่ยก็เลยใช้ปืน ยิงไปที่รถเนี่ยนะสามนัด จนกระทั่งรถของคนร้ายเสียหลัก
อืม
พุ่งชนกับรถขายผลไม้แล้วก็รถเบนซ์นะฮะ
เอาอีก
นี่
อ๋อ
ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แล้วนี่อะไร
ก็ไปเจอคนขับรถ
อืม
ชื่อนายเกรียงไกรชาวเมืองโขง ถูกยิงเข้าที่แขนซ้ายนะหนึ่งนัด ไปค้นในรถเจอยาไอซ์หนึ่งถุงเล็กหนักหนึ่งกรัม
อืม
หนึ่งกรัมเองอะ
นึกว่าหนึ่งกิโล
หนึ่งกรัมเองโอ้โหหนีหนีเหมือนเหมือนบรรทุกมาเป็นกิโล
เออ
อืมอืม
นี่นะฮะโอ้โหกลางเยาวราชเลยวันนี้
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนั่นแหละ
ก็เพราะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนตำรวจก็เรียก
ซ่ามาก
เออ
โอ้โหปรากฏมียาไอซ์อยู่แล้วไง
คือคนมันมีความผิดไง
จ้า
ร้อนตัว
ก็เลยหนีเลย
เออ นี่
ชนรถเสียหายไปหลายคัน
ครับ
ก็โชคดีที่ที่ดาบนั้นยิงแม่นพอสมควรนะ
อืม
ใช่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 ฮะ
ไม่ไปโดนคนอื่นนะ เพราะเยาวราชนี่คนพลุกพล่านมากดีนะไม่เกิดขึ้นตอนกลางคืนวันศุกร์ซึ่งคุณธีระไปทานก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อยู่
ใช่ใช่
ไม่งั้นโดนลูกหลงเลยไม่งั้นโดนรถแล้วมันฉลับพุ่งเข้ามาในร้านขายก๋วยเตี๋ยว
จะพูดทำไมจะพูดทำไม
โอ้ ย ชน เยาวราชไม่ได้เลยเขา
มันแล้วมันไม่ค่อยมีใครที่เขาไปแบบขนยาผ่านเยาวราชอย่างนั้นคนมันพลุกพล่านนะคนพลุกพล่านมาก
นั่นน่ะสิ
ครับ พูดถึงเรื่องรถชนเนี่ยนะฮะ วันนี้ตอนเช้าเนี่ยมีรถชนกันที่ทางยกระดับดินแดงเนี่ยเก้าคันซ้อน คือตอนช่วงที่ชนเนี่ยนะฮะเป็นช่วงทางลงทางยกระดับเนี่ยรถเขากำลังจอดติดไฟแดงอยู่ก็จอดกันพลุกพล่านเลยนะฮะ ปรากฏว่าจู่ๆนะครับมีรถทัวร์คันนี้ฮะคันสีแดงนี่นะครับวิ่งมาจากสนามบินสุวรรณภูมิจะนำชาวต่างชาติเนี่ยไปส่งที่โรงแรมเอเชียนะครับ
อืม
ก็วิ่งมาด้วยความเร็วแล้วก็ไม่รู้ยังไงฮะไม่เบรกคือข้างหน้าเนี่ยเขาจอดติดไฟแดงกันอยู่รถคันนี้มาถึงเนี่ย
ซัดเลยอ่ะอ๋อโอ้โห
พุ่งชนเลยอ่ะ ชนตุ่ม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 ก็ ชนกันเป็นโดมิโนเลย
เออ
ข้างหน้า ของรถทัวร์ที่โดนชนเนี่ยฮะเป็นรถตู้สองคันนะครับก็ชนปุ๊บปรากฏว่า มีรถคันหนึ่งฮะจอดอยู่ด้านหน้ารถตู้อีกทีหนึ่งเป็นรถเก๋งนิสสันซันนี่สีดำนะครับ จอดหน้ารถตู้แล้วรถตู้เนี่ยมาชนอัดบี้เข้าไปแล้วรถคันนี้เนี่ยดูฮะ อัดเข้าไปอยู่ท้ายรถสิบล้ออีกทีหนึ่ง
นิสสันคันนั้นเหรอ
สีดำเมื่อสักครู่อ่ะ
โอ้โหแล้วคนในรถอ่ะ
คนในรถนี้อาการบาดเจ็บสาหัส
อ๋อเหรอโอ้โห
มารู้ทีหลังเนี่ยเป็นตำรวจอยู่ที่สน.หนองจอก
เออโอ้โห
นะฮะ คือกำลังนั่งอยู่ในรถดีๆเนี่ย รถทัวร์มาชนผ่ากลางเลยแล้วก็ ทั้งๆที่รถนิสสันคันนี้เนี่ยไม่ได้ถูกชนโดยตรงนะ
ถูกกระแทกอีกที
ถูกกระแทกทีหนึ่งแต่สภาพเนี่ยโอ้โหยับ
อืม
คือแทบจะไม่เห็นเป็นรถเลยอะนะฮะ
อืมอืม
เนี่ย
ตอนเนี้ยฮะ
ทั้งหมดเก้าคันนะฮะที่วันนี้โดนชนนะฮะมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขับมาแล้วก็ต้องหักหลบแล้วก็ล้มกลิ้งไปด้วย
โอ้โห
เนี่ยดูสภาพรถเอง
เออ โอ้โห
อย่างแรงเลย
นี่ถูกกระแทกอีกทีนะเนี่ย
เออ ใช่
แล้วแถวนั้นเขาว่าคลุ้งไปด้วยทั้งน้ำมันทั้งแก๊สเลยใช่ไหมฮะ
ครับ คือตำรวจไปตรวจสอบนะฮะ ที่ที่มีกลิ่นแก๊สเนี่ยเป็นกลิ่นแก๊สจากรถตู้ที่ถูกชน
อ๋อ เออเออ
เขาใช้แก๊ส
เออ
แต่ว่าตำรวจตรวจสอบเนี่ยไม่มีรอยเบรกเลยนะ คือรถทัวร์คันนี้เนี่ยวิ่งมาไม่มีรอยเบรกเลยเชื่อว่าน่าจะเบรกแตกหรือเปล่า
หรือหลับใน
นะ
อืม
ไม่รู้หลับในหรือเบรกแตกนี่แหละแต่ว่า
แต่ไม่เบรกแน่นอน
ไม่มีไม่มีรอยเบรกเลยนายทิเชษช้างเย็นช่ำเนี่ยนะพนักงานขับรถทัวร์เนี่ยก็ถูกควบคุมตัวไปโอ้ดูเนี่ย รถเก๋งคันนี้มุดเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถสิบล้อ
มุดเข้าไปเลย
อืม
เนี่ย คนขับนี่อาการสาหัสนะฮะ
เก้าคัน
เออ
นี่
เก้าคันซ้อนเลย
ใช่ นี่เวลาจอดรถติดไฟแดงนี่บางทีเนี่ย มีรถคันใหญ่ๆวิ่งตามหลังเรามานี่บางที
เสียวนะ
มันมันเสียวเหมือนกันนะ
อืม
อืม
กลัวเขาจะเบรกไม่ทันบ้างกลัวเบรกแตกบ้างอะไรบ้างแล้วมันไม่รู้จะหลบยังไงไง
อืมแน่นอน
ไม่รู้จะหักหลบยังไงอ่ะ
เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้งนะ
เออ
แล้วก็เมื่อคืนนี้ตอนตีสองนะครับบนถนนกาญจนาภิเษกฝั่งขาเข้านะครับมุ่งหน้าถนนเพชรเกษมหน้าสมาคมชาวปากใต้นะครับ
ครับ
อืม
ตอนนั้นก็เขตทวีวัฒนานะครับมี มีคนถูกรถ รถบรรทุกสิบล้อนะครับทับเสียชีวิตนะคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเด็กอายุสิบเจ็ดเป็นผู้หญิง เป็นพนักงานร้านไทม์สแควร์ในห้างพาต้านะฮะถูกรถสิบล้อที่คุณประพล ปัจฉิมบุตร ขับมานะฮะ
ครับ
ครับ
ทับแล้วคุณประพลแกก็ยืนรอมอบตัวนะฮะ
อืม
และแกก็บอกว่าแกบรรทุกข้าวจะไปส่งที่ปราณบุรีพอมาถึงบริเวณนี้นะฮะก็ความจริงใช้ความเร็วไม่มากไม่เกินหกสิบกิโลเมตรนะครับ
ครับ
ไปเจอกลุ่มเด็กแว้นประมาณร้อยคน แบบเต็มพืชเลย
เออ
กำลังจอดอยู่บริเวณช่องทางด่วนทางซ้ายช่องทางด่วนนะฮะทางซ้ายซ้ายสุดเลยก็ลดเกียร์เพื่อลดความเร็วปรากฏว่ากลุ่มเด็กแว้นสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
อืม
เหมือนตกใจอะไรบางอย่างนะฮะหรือว่าจะโชว์หรือยังก็ไม่ทราบนะครับแล้วก็มีหลายคันเนี่ยยกล้อ
ครับ
โอ้
นะฮะยกล้อด้วย
ครับ
คาดว่าเพื่อโชว์ความเท่นะฮะแต่คันมิวคันหนึ่งที่ผู้หญิงคนนี้นั่งซ้อนท้ายเนี่ยไอ้คันนี้มันยกล้อแล้วผู้หญิงคนนี้อาจจะไม่ทันระวังนะซ้อนท้ายอยู่พลัดตกลงมา
ครับ
พอพลัดตกลงมาพบ รถของคุณประพลเหยียบเลย
โอ้โหเบรกไม่ทัน
อืม
เบรกไม่ทันนะฮะตายเละเลยฮะท่านผู้ชมฮะ
อืม
ไม่ต้องบรรยายนะฮะเละเลย
เออ
อืม
แล้วไอ้คนที่ยกล้ออ่ะ
ส่วน หนี
อ้าว
ก็หนีไป
โอ
อืม
นะครับ
้ ไม่ดูดำดูดีเลย
นี่ โอ้จะไปดูดำดูดีอะไรเด็กพวกนี้
พาเพื่อนไปตายได้แท้ เออ
มันขับขับอยู่มันก็ยกล้อเฉยเลย
เออ
แล้วยกล้อพบโอ้โห ผู้หญิงไม่ทันระวังก็หงายท้องนะฮะ
รถทับเลย
นี่นะฮะ
แล้วทำคนอื่นเดือดร้อนด้วย
ล้อหลังโดนล้อหลังทับนะฮะ
ครับ
ตีสอง
เวลาเจอไอ้พวกแว้นอะไรนะเนี่ยเทพารักษ์เส้นเทพารักษ์เนี่ย
อืม อืม
ดึกๆเนี่ยบางทีเจอคืนวันศุกร์วันเสาร์เนี่ย
อืม
พยายามจะแบบให้มันไปก่อนอะ
เออ
ไปก่อนเถอะ พอคุณ
อืม
เดี๋ยวค่อยตามหลังมันไปไม่อยากจะไปแซงไม่อยากจะไปแทรกอะไรมันอะ
อืม อืมอืม
อันตราย
อย่าไปขวางทางเขา
อย่าไป
อ่ะเราพักกันอีกครู่ท่านผู้ชมครับช่วงหน้าสุดท้าย
ครับ
ครับ
นะครับ